ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
โอ้โอ้
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เฮ้เฮ้
Happy birthday to you.
โอ้โห
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
มีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไป เย้ ขอบคุณมากครับเอาละครับเชิญพี่ๆกลับโต๊ะที่นั่งเลยนะครับ เดี๋ยวน้องๆขอจัดโต๊ะจัดเตรียมขนมเค้กกันสักครู่ แล้วทุกท่านก็จะได้รับประทานร่วมกันเอาละครับ ใครลงชื่อร้อง